สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ 2563 ครับ วันนี้นัดก็มีรถเกี่ยวนะครับ เป็น DC นะครับ เป็นคูโบต้า DC 70H นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นรองกระสอบครับ มานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ คันนี้นะครับ อยู่ที่ราคา 290,000 บาทครับ จัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกครับ ราคาเบาๆนะครับ ตัวนี้พร้อมเกี่ยวนะครับ พร้อมเกี่ยวนะครับ ดูปากใบมีดนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้ปูเลตที่คอที่ปากให้เรียบร้อยนะครับ ดูที่ปากนะครับอ่ะเปิดตู้นะครับ เปิดตู้ตะแกรงให้ดูหน่อยครับ ตัวนี้นะครับแท็กสวยนะครับทั้งสองข้างนะครับ แท็กสวยแท็กเต็มนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับโรลเลอร์แน่นนะครับ ตัวนี้นะครับ คอนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ตัวนี้คอนะครับสวยๆนะครับ ด้านล่างคอก็ไม่สอดไม่ทะลุนะครับดูปั๊มนะครับ ตัวเดินต่างๆก็โอเคนะครับ ตู้ตะแกรงนะครับ ไม่ผุนะครับ ไม่ขาดนะซี่ตะแกรงร่อนไม่ขาดนะครับ ข้างบนเป็นเลสแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ คอนะครับ ด้านในสวยนะครับตะแกรงร่อนนะครับ สวยๆครับ เปลี่ยนมาใหม่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ราคา 290,000 บาทครับ 290,000นะครับอ่ะปิดนะครับ เปิดมองอะไร นี่ให้เบิ้งในนี่เอาแค่ฟ้านี่นะครับ เปิดให้ดูนะครับ เปิดให้ดูเลยนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติ ไม่ต้องไกลก็ได้พุ่นเอามองนี่นะครับ ดูลูกปืนต่างๆนะครับ ยังสวยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะปิดไว้ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับ ไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็พวกคอเป่าลมนะครับ ก็ยังเดิมนะครับ ยังเดิมยังสวยอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้พร้อมเกี่ยวได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ดูนะครับ ให้ FC เราได้ดูสภาพรอบคันนะครับ ก่อนที่เราจะรีวิวการทำงานนะครับ ตัวนี้รถใช้งานอยู่ที่นะครับ 3,000 กว่าชั่วโมงหรือเปล่านี่แหละ 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับปี 55นะครับ เนี่ยขึ้น มันจะเห็นลางๆครับ นะครับ ตู้ด้านบนนะครับต่างๆนะครับ ก็ยังสวยอยู่ครับ แผ่นหลังคาก็มีแตกเล็กน้อยครับ แผ่นหลังคามีแตกเล็กน้อยนะครับคันนี้ราคาเบาๆนะครับสำหรับรถเกี่ยว DC 70H นะครับ เป็นรุ่นรองกระสอบนะครับ ดูแท็กนะครับ แท็กยางนะครับ สวยเต็มนะครับ โรลเลอร์สวยนะครับ โรลเลอร์ล้อนำสวยอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ยังใช้ปีนี้เกี่ยวได้เลยครับ ไม่ต้องไปซ่อมแล้วนะครับ พร้อมเกี่ยวได้เลย พร้อมเป็นรุ่นตรงนะครับ หรือรุ่นรองกระสอบนะครับ รุ่นตรงนะครับ บ้านเราก็จะเอิ้นรุ่นตรงครับใส่กระสอบนะครับทำงานกันเป็นทีมครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นงานแบบครอบครัวนะฮะตัวนี้เครื่องนะครับ mark เดิมนะครับ เครื่อง mark เดิม QC เดิมนะครับ นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบการทำงานให้ดูนะครับ ปุ้นไปต้องใส่ก็ได้เอาว่างไว้นะ ลูกค้ามาลอง สตาร์ทเครื่องได้เลยครับ เครื่องติดง่ายครับนิ่มๆเร่งเร่งเร่ง เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น เร่งไหม เร่งไหม เร่งเร่ง ให้ดูควัน นะครับ เร่งไหม ควันหายนะครับตัวนี้นะครับไม่มีควันนะ ดูตัวเดินนะครับ ครับตัวนี้นะครับช่วงล่างดีนะครับ70นะครับก็จะเร็วยกปากขึ้นอีกยกปากขึ้นยกปากขึ้น ตัวนี้ตะกร้อตะกร้อ ตัวเดินดีครับตัวเดินเร็วนะครับ เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวจะเลี้ยวอีกทางหนึ่งนะครับลองเลี้ยวซ้ายให้ดู หักมาทางนี้ นะครับ นี่คือทดสอบตัวเดินนะครับแบบหน้างานจริงมันก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ฟาสขนาดนี้ครับแต่เราลองให้ดูว่าระบบตัวเดินต่างๆนะครับล็อกอยู่ดีแล้วก็ใช้งานได้ปกติ เดินตู้เดินปากครับ ยกตะกร้อขึ้นเดินตู้เดินปาก เร่งยังหน่อยเร่งยังหน่อย เร่งเร่ง ตู้ปากนะครับแกงร่อนนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ ดูในตู้นวด เดี๋ยวเปิดในตู้นวดให้ดูนะครับ ว่าในตู้นวดเราทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับแป๊บนึง ตู้นวดตะแกรงร่อนนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับราคา 290,000 นะครับเป็นรถเกี่ยว DC 70 นะครับคุ้มๆนะครับ ช่วงล่างดีนะครับถ้าลูกค้าอยากไปติดถังอุ้มเพิ่มเติมก็ได้นะครับตัวนี้นะครับถังอุ้มก็แนะนำเป็นอุ้มของความเทคนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นอุ้มใหม่นะครับก็ราคาแสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทนิดๆนะครับตัวนี้ก็ 290,000 ก็จบอยู่ที่ 390,000 ถ้าติดถังอุ้มใหม่ก็ประมาณนี้นะครับพร้อมเกี่ยวได้เลยนะครับตัวนี้เป็นรถเกี่ยว DC 70 นะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามเป็นอย่างสูงนะครับท่านใดสนใจนะครับยังไม่มีรถเกี่ยวนะครับมองหาอยู่ก็รีบตัดสินใจได้เลยครับตัวนี้เป็นรถเกี่ยว DC 70 นะครับขอบคุณครับ